เป็นจั่งใดครับพี่น้อง อย่าจื่อเจ้ามือ บ่ได้กินฮอดเงินครับ เพราะหยัง เพราะมันหาซื้อบ่ได้ นี่ล่ะครับ ทีหลังน่ะบ่ต้องอั้นดอก บ่ต้องย้านว่าเลขดังแล้วมันสิเข้าซุงวด สมควรล่ะครับบ่ได้เงินเฮา ผู้ใดบ่ได้ซื้อก็อย่าเสียใจเด้อครับ นี่แหละครับ คือการเสี่ยงดวงมันก็เป็นธรรมดาเนาะครับ มีได้บ่ได้ ได้บ่ได้ก็ตามนะครับ ก็ยังเป็นแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็อุ๋งอิ๋งคือเก่าล่ะครับ บ่ได้เกี่ยวกับถืกเลขบ่ถืกเลขนะครับ อันนี้มันก็คือผลพลอยได้นั่นเองครับ บ่ได้ตั้งใจว่าสิไปเอาหวยอยู่แล้วนะครับ ถ้ามันถืกมันก็ดีเนาะครับ บ่ถืกก็บ่เป็นหยังครับ บ่ได้เสียใจ เพราะว่ามันบ่ได้ซื้อ มันซื้อบ่ได้ พอหลังจากที่จับปิงปองแล้วนะครับ แม้แต่สลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่เนี่ยครับ ก็ยังหาบ่ได้ แล้วใต้ดินคือกันครับ แฮงออกมื้อนั้นแฮงอั้นแต่มื้อนั้นแล้ว นี่แหละครับ อย่าจื่อครับเจ้ามือเป็นใดบาดนี้ ย้านแต่มันถืกหลาย ก็เลยบ่ได้เงิน สมควรล่ะครับ เฮาก็มาเปิดเพลงฟังอยู่แล้วครับ เปิด YouTube ดีกว่าครับ ฟังเพลงดีกว่า พุ้นพี่น้อง พี่น้อง ถ้าบ่ซั้นไปเบิ่งวิดีโออันนี้ช่องหนึ่งนะครับ มังกรสยามนี่ครับ เพราะว่าพ่อใหญ่ลาวได้เว้านะครับว่าถ้าน้องอุ๋งอิ๋ง ถ้า 2 ล้านแตก ลาวสิแต่งตัวเป็นผีบ้านะครับ นี่ตอนนี้ลาวกำลังพุ้นล่ะครับ อยู่ตลาดภูเรือพุ้นมั้งครับ เป็นตลาดนัดนะครับ คนหลายๆ ลาวแต่งไปเลยล่ะครับ เพราะว่าตามสัจจะตามคำเว้าของลาวนะครับ แฟนคลับก็รอเบิ่งนะครับ บ่ว่าสิเป็นสาวน้อยบ้านแพงนะครับ เฮาไปเบิ่งจั่งที่ว่าล่ะครับ น้องอุ๋งอิ๋งกับแม่พิมพา พรศิริคือกันนะครับ เสียงนั่นคล้ายๆกันอีหลีนะครับ พี่น้องฟังพี่น้องว่าจั่งใดครับ มันคือกันบ่ ผมก็ว่ามันคล้ายๆคักอีหลีอยู่เด้ครับ น้ำเสียงที่เป็นจั่งซั้น ก้องกังวานคือกันนะครับ เพิ่นก็ โอ้ เพิ่นก็โด่งดังมาโดนนะครับ แม่พิมพา พรศิรินี่ รุ่นใดล่ะครับ เอาเว้าง่ายๆนะครับ ผมก็ว่าผมเห็นเอาโลดนะครับ เพิ่นร้องเพลงมาแต่โดนเนาะ ซึ่งเพลงโด่งดังก็หลายเพลงเด้ครับ พี่น้องแฟนคลับผู้ใดจำได้บ่ครับว่าเพลงอีหยังที่ดังแน่ ลืมเรื่องหนึ่งนะครับ แฟนคลับที่คอมเมนต์เข้ามา อยากให้ผมตั้งช่องนะครับ ชื่อใหม่ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ เดี๋ยวสิเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วครับ ว่า หนุ่มบ้านทุ่งนะครับ สิเอาแบบนี้แหละครับเพราะว่ามันก็เป็นภาษาอังกฤษมันก็อ่านยากจักสิ เป็นช่องเกี่ยวกับหยังเนาะครับเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่ามีข่าวเรื่องราวเกี่ยวกับอีสานบ้านทุ่งเฮาหลายๆแนวเดี๋ยวผมสิไป ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับของหมอลำเดี๋ยวล่าสุดนะสิไปอยู่แถวบุรีรัมย์นะครับคณะ หมอลำนามวิหกนะครับเดี๋ยวไปถ่ายมาให้พี่ให้น้องเบิ่งถ้าหนุ่มโจนะครับเพิ่นมาทางโซนภาคตะวันออกยามใดก็สิเขาไปถ่ายมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ แต่ว่าบางช่วงบางตอนก็สิเอามาบ่ได้นะครับไปย่านมันติดลิขสิทธิ์เพิ่นมันก็สิเป็นปัญหาเนาะครับเพราะว่าเดี๋ยวมัน บ่ดีนะครับ เดี๋ยวคงอีกบ่ กี่มื้อล่ะครับน่าสิเป็นอาทิตย์หน้าพุ่นนะครับเพิ่นสิมาแถวสร้าง หนองกีเดี๋ยวสิไปถ่ายคลิปวิดีโอให้แฟนคลับ ให้เบิ่งนะครับ แฟนคลับคณะใดมันก็เบิ่งได้เนาะครับแวดวงหมอลำแต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่ สิตามเข้าไปหลังฮ้านนะครับสิไปอยากไปสัมภาษณ์บอสโจนะครับ ความรู้สึกเป็นจังใดครับสำหรับนักปั้นมือทองของวงการลูกทุ่งหมอลำ แค่บ่กี่มื้อนะครับ สามารถทำให้นักร้องนะครับน้องอุ๋งอิ๋งนี่ยอดวิว ทะลุถึง3ล้านได้จังใดครับ ค่ายใหญ่ๆผมบอกเลยว่ายังบ่ถึงขนาดนี้นะครับ หรือผู้ใดว่ามีเพลงผู้ใดที่ มือเดียวเนี่ยนะครับ3ล้านครับซึ่งค่อนข้างที่หายากนะครับในวงการลูกทุ่งหมอลำ ผมว่านี่กับห้องก็เห็นนี่แหละครับ ว่ามัน เป็นปรากฏการณ์ที่บ่เคยเกิดขึ้นนะครับ หรือว่าพี่น้องว่าผู้ใด ที่มันยอดวิวหลายขนาดนี้ครับยกตัวอย่างให้ผมฟังนะครับหรือว่าให้แฟนคลับคนอื่นได้รับรู้นำเนี่ยครับเพราะว่าก็ บ่ฮู้คือกันนะครับ ว่าสิขนาดนี้ได้ ผู้ใดครับที่สิถึงยอดวิวขนาดนี้ ผมก็ว่าแม่นผมอยู่ในวงการหมอลำมาพอสมควรอยู่นะครับ ตั้งแต่แม่ก็เป็นหมอลำนะครับพ่อก็เป็นหมอลำแต่ว่ามันเป็นยุคเก่าสมัยโบราณมันสิเป็นลำแบบทำนองแบบขุนแผนนะครับ หรือว่าแฟนคลับ เคยได้ฟังบ่ครับเดี๋ยวสิอัดคลิป แม่มาให้เบิ่งครับว่าตอนนี้ยังมีการลำอยู่นะครับ สมัยย้อนยุคนะครับสมัยโบราณซึ่งตอนนี้ยังสามารถจ้างได้นะครับ โดยใส่นะครับกลองตีธรรมดาแล้วก็ มีพิณนะครับแล้วก็มีแคน ซึ่งตัวละครเองก็บ่หลายนะครับส่วนมากก็จะเป็นเรื่องขุนช้างขุนแผนนะครับเป็นเรื่อง ประวัติเก่าๆดอกครับ ไปจ้างได้นะครับ อยู่บ้านทุ่งหมื่นนะครับ ตำบลหนองทับไทย อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เข้าไปติดต่ออยู่ทางวัดได้เด้อครับ ผู้ใดอยากฟังหมอลำแบบย้อนยุคนะครับ สามารถติดต่อเพิ่นได้ครับ ราคาก็บ่แพงหรอกครับ ผมก็จำบ่ได้ว่ากี่บาทนะครับ เพราะว่าเงินส่วนนี้ก็สิเอาเข้าวัดนะครับ เพราะว่าเฮ็ดให้วัดพัฒนาวัดนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพิ่นได้อนุรักษ์วัฒนธรรมของไทย อันนี้เป็นของโบราณแท้ๆนะครับ ผมก็ไปฟังหลายครั้งนะครับ ก็มีกลอนลำนะครับ แต่ว่าก็บ่ได้เอามา ก็ลำบ่เป็นนะครับ ก็ได้เล็กๆน้อยๆ ก็ได้แค่เบิ่งนะครับ ก็อยากสืบสานนำเพิ่นอยู่ แต่ว่ามันบ่ลำง่ายนะครับ การที่เป็นนักร้องหรือว่าหมอลำ มันต้องเสียงดีพอสมควรอยู่เด้ครับ ถึงสิเป็นได้ ถ้าบ่ซั้นก็ยากนะครับ หมอลำต้องมีลูกเอื้อน มีลูกคอนะครับ มีจังหวะแบบลูกเล่นที่แตกต่างนะครับ หมอลำกลอนแบบเก่าๆ ยุคเก่าๆนี่ ค่อนข้างสิลำยากอยู่ครับ เดี๋ยวจั่งใดก็อย่าลืมนะครับ เพลงซิงเกิลที่ 3 ของน้องอุ๋งอิ๋ง แต่ก่อนหน้านี้ก็ต้องบอสโจแล้วครับ จบแบบบ่เท่ น่าสิออกมาก่อนมั้งครับ เพิ่นก็ว่าอยู่ดอกว่าสิสามารถถึงเคิ่งของน้องอุ๋งอิ๋งบ่ล่ะครับ ยอดวิวนะ ธรรมดาล่ะครับ เพิ่นก็ถ่อมตัวนิดหน่อยนะครับ เพราะทุกครั้งที่เห็นก็ยอดวิวก็หลักล้านคือกันครับ แต่ว่าครั้งนี้จบแบบบ่เท่นี่ มันสิขนาดใด เดี๋ยวแฟนคลับเฮารอติดตาม รอให้กำลังใจคือกันนะครับ บ่ว่าสิเป็นน้องอุ๋งอิ๋ง หรือว่าบอสโจ หรือว่าในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง สุผู้สุคนนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ บ่ว่าสิคณะใดก็ตามนะครับ ก็สิซอยผลักดัน ซอยๆกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นมรดกอีสานบ้านเฮานะครับ บ่ว่าภาคอื่นเพิ่นก็เบิ่งนะครับ มีแฟนคลับอยู่บางคนนะครับ เพิ่นว่าอยู่ภาคกลาง แต่ว่าเพิ่นก็เบิ่ง เพิ่นก็ติดตามนะครับ นี่แหละครับ มรดกวัฒนธรรม มันบ่ได้เกี่ยวกับภาคพื้นใดดอกครับ ผู้ใดเพิ่นก็ติดตามได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ